ก็ก่อนจะไปดูคลิปก็ขอขอบคุณเมนแรกกันก่อนเลยก็ใครได้เป็นเมนแรกผมก็จะปักหมุดเอาไว้แล้วก็ออกช่องอย่างนี้เลย ดองไว้กี่คลิปครับโอ้โห อัดสารภาพตรงๆว่าตอนนี้เนี่ยคลิปดองเยอะมากก็มีคลิปนี้ใช่ไหมอันนี้ก็ดองเหมือนกันครับแล้วก็จะมีคลิปหนึ่งคือสุ่มสองร้อยรีโลแล้วก็จะมีคลิปสุ่มหาเอสคานออีกล้านห้าประมาณนั้น แล้วก็จะมีคลิปที่เพิ่งอัดเสร็จไปคืออัปเดตแปดอ่ะอันนี้คือใหม่ล่าสุดละแล้วก็จะมีอีกคลิปหนึ่งที่ อาจจะอัดแหละถ้าลงทันเนาะอืม โอเคไปดูคลิปกันเลยดีกว่า ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมสวัสดีเก่าจากแบบ Anime Vanguards ใช่แล้วอันนี้เป็น ไอ ดี หลักของกระผมเองก็เป็น ไอ ดี หลักที่อ่อนกว่า ไอ ดี กากไปเทพเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นเออเล่นน้อยมากครับ โอเค ซึ่งวันนี้เราจะมาเสี่ยงดวงกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีอยู่หนึ่งล้านสามแสนดอกไม้แล้วก็มีน้ำส้มอีกประมาณเจ็ดแสนก็รวมกันก็สองล้านอ่า มาดูกันว่าจะได้สักตัวไหม แต่ก่อนอื่น ไอ้นี่กันก่อนอ่า ซื้อน้ำยาเออใช่ลืมลืม คือน้ำยาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัว Vanguard นะครับผมแค่ซื้อมาเพราะว่าอ่ามันก็ความเชื่อด้วยส่วนหนึ่ง แต่จริงไอดีนี้เนี่ยเป็น ไอ ดี ที่ เรียกว่าดวงดีก็ไม่เชิงอ่ะคือดวงกับ shiny ไอดีนี้เนี่ยดวงดีมากไม่รู้ว่าพอเติม วี ไอ พี เกมมันเลยเห็นใจหรือเปล่า shiny ออกบ่อย แต่เรื่องอื่นเช่นสุ่มปั๊บโอ้โหกากมากเพราะผมเล่นไอดีนี้เนี่ยตั้งแต่วันแรกที่มันเปิดเลยผมเพิ่งได้โมนาดตอนอัปเดตริมูรุอ่ะใช่ ผมเพิ่งได้โมนาดตอนอัปเดตไออัปเดตเนี่ยสปริงอ่ะ ตัวแรกเลยโมนาดแล้วก็ เป็นริมูรุด้วยก็โคตรเชี่ยเลย โอเค อ่า กูไอ้นี่เรื่องวะ ขายตัวละครเพราะว่ากระเป๋าเราก็มันไอ้นี่อยู่แล้วอะกระเป๋าเรามันเยอะเพราะผมใช้ทองซื้อหมดเลยเนาะก็ว่างอยู่หลายร้อย เพราะฉะนั้น Exclusive ก็ไม่ต้องขายหรอกเผื่อไงเผื่อเพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่ผมอัดอยู่มันเป็นอัปเดต เจ็ดจุดห้า เนาะผมก็เผื่อเผื่อคืออะไรเผื่อเอาไว้ว่าเออกีฟีดอาจจะแบบมีการถวายก็เลยแบบเออไม่ได้ขายตัวละคร Exclusive โอเคระหว่างสุ่มผมขอเร่งปิดเป็นคูณสองนะครับเพราะว่ามันเออคลิปมันนานเกินอะคลิปสามสิบ สามสิบนาทีไอ้เหี้ยมึงจะให้กู นั่งพากย์สามสิบนาทีปากกูเปื่อยพอดีอะ หนึ่งล้านสามแสนดอกไม้ทุกคนว่าจะมีคางูยะสักตัวไหม เอาจริงส่วนตัวนะผมมองว่ายากเพราะว่าอาจทุกคนก็น่าจะเห็นดวงหมดแล้วอะเห็นไอดีกากไปเทพไหมล่ะ ไอแม่งโดนการันตีไอเวน เอสคานอโดนไปอีกล้านหนึ่งไม่ออกล้านสามแสนกว่าด้วยแต่ผมตั้งชื่อตั้งชื่อว่าล้านหนึ่งนะเพราะว่าเออหนึ่งล้านเลยมันสวยดีอะ เออแต่คางุยะก็เห็นไปแล้วว่ามันโดนการันตีเนาะไอดีกากไปเทพเพราะฉะนั้นไอดีนี้ผมคิดว่าก็คงไม่น่ารอด คือมันไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมเท่าไหร่การเก็บดอกไม้หรือถ้วยชาเนี่ย เพราะว่า ผมก็อ่ะพูดตรงๆว่าเวลาว่างก็เยอะ คือผมไปเรียนเนี่ยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งเพราะผมเรียนนอกระบบเนาะ ก็เรียนวันหนึ่งก็สองสามชั่วโมงแล้วก็กลับบ้านแค่นั้นเลยครับ เวลาที่เหลือผมคือมาเล่นเกม ผมแค่คิดว่าเออเล่นเกมอย่างเดียวอาจจะแบบ ไอ้นี่เกินไปหน่อย เออมันดูเสียประโยชน์เกินไปหน่อยก็เลยแบบเอาคลิปมาลงใน YouTube บ้างแล้วกัน ก็ สองพัน ซับแล้วดีใจมาก ในอนาคตก็จะทำไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะเบื่อ หวังว่า จะ ทำเงินกับมันเออก็ไม่สนละเออ เงินจาก YouTube ผมไม่ได้หวังแล้วอะเมื่อก่อนเคยหวังครับ แต่ปัจจุบันก็เลิกหวังไปแล้ว เพราะว่า พอโตขึ้นเนาะเออมันเริ่มไอ้นี่มากขึ้นอะเริ่มไม่เห็นว่าโอเค YouTube ก็ไม่ได้มั่นคง เพราะว่าแอปใหม่ๆมันก็มาเรื่อยๆ YouTube อาจจะแบบโดนแอปใหม่ๆแซง เช่นอาจจะมี TikTok TikTok อาจจะแบบสร้างรายได้ได้ แบบแบบด้วยยอดวิวเนาะเหมือนประเทศอื่นๆ เมกงเมกาอะไรประมาณเนี้ย หรือแม้กระทั่งจะมีแอปใหม่ที่อาจจะดีกว่า YouTube มาแทน ก็ผมพร้อมย้ายเสมอ แต่ไม่เอา TikTok TikTok ผมเล่นไม่ได้จริง ไม่ไหวอ่ะ ผมไม่สามารถเล่น TikTok ได้ เพราะว่า TikTok มันไอ้นี่เกินไปอ่ะ เออ มัน มัน มันดู มัน มันดูฮา มันดูแบบสมองแบบ ไม่ไหว สมองผมไม่ ไม่มากพอที่จะถึงจุดนั้นจริงๆ มันก็แล้วแต่คนนะเนาะ อืม ผมนั่งไถ YouTube ดีกว่า รู้สึกว่าชอบคลิปยาวมากกว่าคลิปสั้น ระหว่างโมมาเนี่ยก็ไอ้นี่เลยเนาะ สุ่มเพลินเลย พูดถึงตู้นี้หน่อย คือตู้นี้เนี่ย อ่ะ อัปเดตหน้า แปดจุดห้า มันจะไปแล้ว แนะนำว่าใครที่ยังไม่มีคางูยะ ให้รีบหา เอ่อ ถ้ามีเสียงรบกวนเขาก็ขออภัยด้วย เพราะว่าพ่อผม พ่อผมก็ทำงานอยู่เนาะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ไอ้ ไอ้เหี้ยมมาแล้วเหรอ เดี๋ยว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 ไอ้ เร็วจังอะ วัตเตอร์ ใช้นี่ปะ อ๋อ โอเค ไม่ได้ใช้นี่ ผมลืมพูดไป เพราะวันที่สุ่มเนี่ย เป็นวันที่ใช้นี่โอกาสออกคูณสองด้วย ก็คือจากต่อจากคลิปที่แล้วเลยอ่ะ ก็วันนี้ผมอัดสามคลิปอ่ะ แห้งบอกเลย นั่งสุ่มจนเอียนอ่ะ ดูกี่ทีก็สวยนะคางูยะ แต่ถ้าเป็น shiny น่าจะเฟี้ยวกว่านี้ นี่ โคตรเท่ หมดไปเท่าไหร่อ่ะ ตอนนี้เรามีแสนสามใช่ปะ ว่าเท่าไหร่วะ เอออ่าช่างมันเดี๋ยวค่อยไปดู แต่จริงแอบเสียดายเพราะผมอยากได้ shiny มาก เพราะเป็นตัวละครที่ผมชอบมากๆ คางูยะ ก็แน่นอนอะติ่งนารุโตะ ทุกคนก็ต้องอยากได้ shiny คางูยะอยู่แล้ว ถูกปะ เออ ธรรมดา ไม่เป็นไร คือเข้าใจแหละ มันหวังยากไปเนาะ shiny เอ้ยไม่เยอะ เราเหลือเท่าไหร่เก้าแสนนะตีประมาณสักเก้าแสนแล้วกันเนาะ หมดไปสี่แสนเองอะ โอเคมา สุ่มต่อ เลยเก้าแสน let's go มีตัวที่สองไหม มีแถมไหมอะ ก็ถ้ามีสองตัวคือแบบโอ้กรี๊ดอะกรี๊ดกราดเลยอะ หรือเราจะเลิกกากไปเทพแล้วมาปั้น ไอ ดี นี้ต่อ น่าสนใจ น่าสนใจ ผมพูดถึงว่ากากไปเทพเนี่ยมันก็คอนเทนต์มันก็น้อยแล้วว่ะตอนเนี้ยเหลือแค่หาตัวละครจากลิฟต์ซึ่งจากลิฟต์ผมไม่ได้มีตัวละครที่สนใจเป็นพิเศษนอกจากจัวบัตร พวกคอนเทนต์อื่นๆเนี่ยก็มีแต่ตัวละครที่มันไม่ได้เก่งหรือไม่ได้แบบจะใช้อ่ะ เออ คือจะให้เอาเวลาไปทุ่มกับตัวละครพวก เอ่อ เน้นสะสมแทนที่จะเวลามาปั้น ไอ ดี อันนี้เนี่ยเพิ่มผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ผมเป็นคนที่แบบ เอ่อ เล่นสอง ไอ ดี ไง เพราะฉะนั้นเวลาเนี่ยผมก็จะแบ่งให้แบบไอ้นี่หน่อย คืออาจจะหมายว่าวันนี้นะผมอาจจะไต่หอให้อีก ไอ ดี นึง วันต่อมาผมก็จะไต่หอให้ ไอ ดี นี้อีก คือผมจะเสียเวลาเพิ่มไปเป็นสองเท่า ฟาร์มหาคังงูยะ ฟาร์มหาเอสคานอเนี่ยมันจะดีหน่อยเพราะมันลงได้ ทีเดียวพร้อมกันสองคนเนาะ เออ แต่หอไม่ได้ไง นี่ ไอ ดี นี้ยังไม่ได้ปั้นซองไอ Vanguard ด้วยนะ โอ้โหเหี้ยกูเหนื่อยแน่เลย คือมันเป็นตัวละครที่จำเป็นมากๆสำหรับผมซองนะ ยิ่งถ้าคุณมีโมนาดคือเก่งเลย แต่เอาจริงผมมองว่าถ้าไม่ได้โมอ่ะ ตอนนี้มันก็ไม่ได้น่าหาขนาดนั้น นอกจากคุณมี plan ว่าจะหาโมให้มันในอนาคต อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะ อืม ผมก็พยายามหาโมให้มันอยู่นะตอนนี้เนี่ย แต่ตอนนี้ต้องเปลี่ยนแผนแล้ว ต้องหาโมให้คางูยะก่อน คือมันเป็นตัวละครที่จำเป็นมากๆ คางูยะ เพราะมีแล้วคุณจะสบาย คือมันไม่ต้องต้องการอะไรแล้วอะคางูยะ คือมันแค่วางปุ๊บกด skill แล้วมันก็ warp ไปตีทั้ง map แค่นั้นเอง คือตัวมันโกงมากๆครับ ในอนาคต ถ้ามันตก meta damage มันก็จะกลายเป็น meta support ต่อไป มันไม่เหมือนตัวละครแบบอื่นๆอาเช่นเอสคานอร์อะไรพวกเนี้ยที่แบบอัดท้อยมัน ถ้าเอสคานอร์ตก meta damage เช่นมีตัวมีตัวทุย ขอไปไอ้เหี้ยลิ้นก็มีอันเดียวมึงพันกับอะไรวะเนี่ย ถ้าเอสคานอร์ตก meta damage เช่นมีตัวละครที่ damage แรงกว่าตีหลายฮิต และตีติดเผา อาจจะไม่ต้องตีติดเผาก็ได้ อาจจะมีแค่ตีหลายฮิตแล้วก็ damage แรงกว่าเข้ามาแทน เชื่อแต่เอสคานอร์ตก meta แล้วใครจะไม่มีใครหยิบมาเล่นอีกเลย แต่คางูยะมันไม่ใช่อย่างนั้น เพราะคางูยะต่อให้มันตก meta damage มันก็จะกลายเป็น support ได้ เพราะมันมีทั้ง slow stun มีทั้งผลักครบเครื่องในตัวเดียว เวอร์มากๆ แม่งมีแบบ น่าจะมีตัวละครเดียวแหละที่สามารถทำอย่างนี้ได้ ณ ปัจจุบันเนาะ มีทั้ง slow stun มีทั้งผลัก มีทั้ง buff เพื่อนในทีม โกงชิบหาย แน่นอนว่าคางูยะเนี่ยเป็นตัวละคร Vanguard ที่ทุกคนควรมี ก็ถ้าใครมาถามพี่ครับคางูยะหรือเอสคานอร์ตัวไหนควรหาก่อนอ่าแน่นอนแหละคางูยะเพราะมันก็จะไปแล้ว ตัวละครไหนควรโมก่อน เอออันนี้มันก็แล้วแต่คนนะเนาะ สำหรับผมอะผมให้คางูยะโมก่อน เพราะว่า อ่ะมัน ตอนที่พูดไปว่ามันสบาย ถ้าได้คางูยะโมคือมันสบาย ถ้าเอสคานอโมสบายไหม ก็สบายเหมือนกัน แต่บางด่านที่เราเจอมอนโลคือมันไปไม่ได้ไง ผมเลยแบบเลือกที่จะปั้นคางูยะก่อน ทั้ง ไอ ดี นี้แล้วก็เอ่อ ไอ ดี กักไปเทพเลย ระหว่างที่เราโม้กันอยู่ ใช่ครับ แม่งไม่มีโผล่มาสักตัว แต่มาเอาจริงนะ ล้านสามได้หนึ่งตัวแม่งดวงดีแล้วนะ ดีมากด้วยเพราะเราหมดแค่สี่แสน คือจริงถ้าผมยังไม่ได้แลก reroll อ่ะ ผมเอาไอ้นี่ไปแลก reroll คือสบายแล้วนะ ได้มาสองร้อยฟรีๆ อ๋อ ใช่ ไหนๆก็ได้คางูยะมาแล้ว เราจะไปสุ่ม reroll ด้วย ผมดองไว้สองร้อยกว่า reroll ครับ อืม ก็ลงพรุ่งนี้ อ่า เราดูกัน แต่คลิปไม่น่ายาวมาก เพราะเป็นคลิปสุ่ม reroll เนาะ ก็มาลุ้นว่าจะได้โมนาชหรือเปล่า ได้เถอะ กูไหว้ละ คือผมไม่ค่อยมีดวงกับโมนาดเท่าไหร่ อืม ก็ดูดิ กูเล่นมาถึงตอนเนี้ย ผมเพิ่งได้โมนาดตัวแรกตอนอัปเดตไอ้ตู้สปริงอ่ะ เออ ตอนส่งให้ริมูรุ ไอ้เหี้ยกูพูดแล้วกูเจ็บว่ะ แล้วก็โกจิต้าก็ตามมา โกจิต้าหมดประมาณเจ็ดร้อย เออ ใช่ประมาณเจ็ดร้อย เจ็ดร้อย เยอะไหมก็ครึ่งการันตีอ่ะ อืม เยอะไหมล่ะ แต่มันก็ชิลแล้วแหละ เพราะว่าได้มามันก็ ไม่ได้เล่นอยู่ดี ผมสุ่มเพราะอวยเฉยๆ ไม่ได้มีเหตุผลอะไรอื่นมากกว่านั้น เพราะถ้าให้พูดคือระหว่างลิงแดงโมนาดกับ ริมูรุโมนาด ผมเล่นริมูรุมากกว่า มันถูกอะตีฟูด้วย ที่สำคัญคือ มันไม่ต้องแบบ อะไรยุ่งยากอะเออ มันแพงเกินไปโกจิต้าสำหรับผมนะ แล้วก็ไม่มีการ buff ด้วย เขาพูดมาแล้วว่าไม่ไม่มีการ buff มีแค่ fam ซึ่งกูก็ไม่เข้าใจว่า fam ของมึงที่จะใส่มาเนี่ย คือมันต้องโหดระดับไหน มึงถึงมั่นใจมากๆว่าตัวละคร Vanguard จะไม่ตก meta ง่ายๆ ถูกไหมล่ะ คือตัว Vanguard มึงบอกว่าปีหนึ่งมีแค่สามสี่ตัว ไอ้เหี้ยปีนี้ แค่ปีแรกมึงล่อไปแม่งจะห้าตัวละ ใช่ปะวะ เดวโล เอ่อ โกจิต้า ซง เอสคานอ คังุยะ ห้าตัวละ อัปเดตหน้า แปดจุดห้า มาอีกหนึ่งตัว เขาการันตีมาแล้ว ฮาโลวีนอีก ไอ้เหี้ยไม่มีเจ็ดตัวแล้วนะปีเนี้ย เจ็ดตัวแล้วนะ ไหนมึงบอกปีหนึ่งมีไม่เกินห้าไง มีแค่สี่ตัว สามตัว สี่ตัวไง หลอกลวงประชาชนนั่นน่ะ โอเค ตอนนี้ก็สุ่มหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ได้มาหนึ่งตัวสำหรับคังมุยะ โชคดีมาก ต่อไป ตู้ซัมเมอร์ มีอยู่เจ็ดแสนกว่า เอาได้ใช้นี่ไหม ดูก่อน ใช้นี่ไม่น่าได้นะ เพราะถ้าได้มันน่าจะขึ้นมาแล้วอะ เออใส่เอนี่ไหม คางูยะน่าจะเป็นเอฟเฟกต์ เอ่อได้อยู่เอฟเฟกต์มันสวยครับอืม อ่าใช่ไม่มีตามคาด เฮ้ย เฮียล้านสามไม่มี shiny เลือดจัดแต่ก็โอเคแล้วแหละเพราะผมก็ได้ ARC shiny มาแล้วตัวที่อยากได้เนาะ ตัวอื่นก็เดี๋ยวค่อยเก็บมาสุ่มใหม่ก็ได้ในตู้ก็มีมือลิน shiny ที่ผมอยากได้อะ แต่อีกไอดีกลับประเทศได้ไปแล้วมั้งเออได้แล้วก็โอเคแล้ว โอเคเจ็ดแสน let's go พวกคุณคิดว่าเจ็ดแสนนี้เอสคานอจะมาหรือไล่ เอาจริงก็แอบหวังได้นะอืมแอบหวังได้เพราะว่าโอ้เฮียสี่แสนกูเพิ่งแตกไปเมื่อกี้ มึงจะให้กูไม่ได้หวังเลยมันก็ไม่ใช่ถูกป่ะเออ อาจจะมาแบบ เอ่อห้าแสนประมาณนั้นเออถ้าดวงดีมากๆเนาะมันมาแต่ถ้าดวงไม่ดีก็ไม่เป็นไรชิลแล้วอะ คางูยะกูออกก่อนการันตีแล้วไงกูก็เวลาที่เหลือไป sprint ไปลงกับตู้ summer ชิลจัด เพราะว่าอีก ไอ ดี นึงเนี่ยผมก็ต้องไปฟาร์มของ summer เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เอาสอง ไอ ดี ลงพร้อมกันเลยยังไงมันก็ได้อยู่แล้วชิล อะ ไอ ไอเหี้ย มาแล้ว ฮะ เจ็ดเจ็ดแสนกูไม่ สูงไปเท่าไหร่วะถึงแสนไหมน่ะ เชี่ยดวงกูแม่งโคตร god โคตรพระเจ้าโอ้ยโอเค คือผมปรับภาพกากเนาะมันก็ไม่โหลดอย่างนี้แหละโมเดลอะก็ทำใจครับไม่เป็นไร เมื่อกี้กูเห็นอะไรลอยแปลกๆวะช่างมันเถอะ โอ้ยแอนิเมชันไม่โหลดเสียดายแล้วกูจะทำปกยังไง โอเค เอสคานอได้มาแล้วครับโอ้ย หมดเยอะหมดเยอะไหมไม่เยอะนะน้อยมากน้อยสุดๆเลย ก็โอ้โหน่าจะน้อย ถึงแสนไหมยังไม่รู้เลยเอสคานอ แต่เสียดายแม่งเอ้ยอยากได้ shiny มากกว่า เอาจริงเอสคานอน่าเป็นตัวละครที่ผมชอบที่สุดในเจ็ดบาปเพราะว่ามันเท่อะมันเย่อหยิ่งอะเข้าใจไหมน้อง เชียสูงไม่ถึงแสนด้วย <gasps> ไอ้ไอ้ จะใช่เหรอ shiny เหรอไอ้เหี้ย โอ้ my god โอ้ my god แล้วกูจะทำปกยังไงไม่ spoil วะเนี่ย โอ้ย กูว่าแล้วทำไมกูเห็นเกาะทองลอยอยู่บนอากาศ นะไหนขอดูใหม่เผื่อมันจะโหลดแล้วไงอืมยากแหละเพราะผมปรับภาพกากเนาะเออมันก็จะโหลดยากหน่อย ปรับภาพสูงไปแม่งก็แหลกมันก็ไม่โหลดอยู่ดีอะ ขอดูหน่อยอัพพี่นี่อู้ใส่เกาะเยอะเท่เท่จัด โอ้โห ไม่ต้องการอะไรแล้ว ฟินสบายแล้ว แล้วกูจะทำปกยังไง นั่นคือสิ่งที่กูคิด เย็ดเค ทำไมร่างแรกใช้นี่มึงไม่ต่างอะไรกับไม่ใช้นี่เลยวะแต่ไม่เป็นไร เพราะว่าตอนวางมันต่างไง มันมีเกราะ อ่ะ spoil เลย ร่าง The One แม่งเท่มาก เท่แบบเท่มากๆ เท่แบบโอ้โห ฟินน้ำแตกประมาณนั้นเลยอ่ะ เชี่ย หมดหนึ่งแสนไม่ถึงด้วยมั้งน่ะ ได้เอสคานอแถมเป็น shiny ด้วย โอ้โห กูถามจริงใครดวงดีกว่ากูอีก ก็นี่น่าจะเป็นสิ่งที่ผมดวงดีที่สุดในชีวิตที่เล่น Vanguard มาแล้ว เพราะว่า คุณอย่าลืมนะ เอสคานอแม่งหายากกว่าโมนาดแน่ๆ ยิ่งเป็น shiny ด้วยแม่งก็ยากเข้าไปอีก เอ้ย เออใช่ วันนี้วัน shiny คูณสองที่ผมพูดไปอ่ะอาจจำได้ใช่ไหมนี่ไง shiny คูณสอง ก็แสดงว่ามันได้ผลนะ เออ แล้วทำไมกูสุ่มอลูคาดสองแสนกูไม่ได้เหี้ยอะไรเลยอะ โอเคครับ ก็ช่างแม่ง สุ่มต่อ แล้วคือแบบเหลือโคตรเยอะอะเยอะมากๆ โอ้โห สบายเลยอะจะมีตัวที่สองไหม ถ้าเป็นไปได้ผมอยากได้ตัวที่สอง เพราะว่าอะไรคือเอสคานอ shiny มันไม่มี ดาบให้ถือครับ cosmetic ของมันจะเป็นไซโล่เนาะไม่ไม่มีดาบ กูก็งงทำไมเอสคานอมึงไม่ให้ถือดาบวะ ทั้งในเกมตอนตอนวางอะในเกม ถ้าใครที่มีเอสคานอน่าจะรู้ว่าโอเค ตอนวางในเอสคานอจะไม่ได้ถือดาบ กูก็งงว่าทำไมไม่ถือดาบ ทั้งปกติแล้วก็ shiny ด้วย ไม่มีดาบให้ถือ แต่ cosmetic มึงมีดาบ คือกูก็ก็งงอยู่ คือเขาลืมปั้นหรือหรืออะไร แต่เรื่องเอ่อ cosmetic ไม่ถือดาบเนี่ยกิมบอกว่าในอนาคตเขาจะมีการเพิ่มเข้ามา แต่อาจจะไม่ได้ทุกตัวเนาะอืมอาจจะไม่ได้ทุกตัว ก็หวังว่าเอ็กคานอ shiny กูจะมีดาบ เพราะถ้ามีดาบด้วยแล้วใส่เกราะด้วย โอ้โห โอ้ย เดิน act ทั้งตรงเซิร์ฟอะกูบอกเลย กูจะเดิน act กูไม่สนทั้งนั้นอะ โหเลยเยอะ เอาจริงคลิปนี้ไม่ต้องการอะไรแล้ว จริง ๆ นะ คือต่อให้ผมไปสุ่มอีกสองร้อย reroll คลิปในคลิปหน้า แล้วโมนันไม่ออก ผมก็ไม่ไม่อะไรแล้วอะ คือมัน มันคุ้มจนไม่รู้ว่าจะคุ้มยังไงอะทุกคนแบบ เข้าใจใช่ไหม คือสี่แสนได้คางูยะ ผมก็คุ้มแบบชิบหายแล้วอะไอ้ที่นี่แสนเดียว เอสคานอแถมเป็น shiny อีก คือตอนที่ผมสุ่มได้ผมยังคิดเลยกูฝันหรือเปล่า คือถึงมันจะโอกาสออก shiny คูณสองก็จริง แต่คุณอย่าลืมนะว่าเอสคานอไม่โอกาสออกแม่งศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าแล้ว shiny ของมันโอกาสออกแค่ศูนย์จุดเท่าไหร่อ่ะ ศูนย์จุดสามเองมั้ง ศูนย์จุดสามในอ่ะถ้าคูณสองก็ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดหกในศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า มันยากแค่ไหน เชี่ย คือ มัน perfect ที่สุดแล้วอะถ้ายากกว่านี้เนี่ย คือมึงต้องได้เอสคานอร์และเป็น shiny และต้องมีโมนาดแถมมาด้วยอะมึงต้องได้อย่างนั้นอะถึงมึงจะเวอร์แบบสุดๆ คือแต่มันคงไม่มีใครทำได้หรอกใช่ไหมไม่ไม่มีแหละไม่ไม่ไม่น่ามี ผมเห็นมากสุดก็แค่แบบสุ่มได้คัดจากในตู้แล้วมีโมนาดแถม อันนั้นอะ คือเวอร์ที่สุดละที่ผมเห็นมา แต่ผมว่าก็ไม่เท่า shiny เอาจริงๆ ผมว่าไม่เท่า shiny เพราะโมนาดเราโอกาสออกเท่าไหร่ ศูนย์จุดหนึ่ง แต่ shiny มัน ศูนย์จุดหก ก็จริงแต่เออโอกาสออกเฉียดหรือมันมากกว่าปะอาจจะมากกว่าก็ได้ เออช่างมันเถอะ เอาเป็นว่า ยังไงก็ช่างอะ โมนาดมันหาได้ตลอดอยู่แล้วน้อง อืมพี่ไม่พี่ไม่ซีพี่ไม่พี่ไม่รีบ แต่ shiny มันหาแบบไม่ได้ตลอดไงเดี๋ยวโตไปมันก็ limited แล้ว แต่ถามว่าอยากได้ตัวไหนมากกว่าระหว่างเอสคานอร์กับคังุยะ เอาจริงตอนแรกเนี่ย ตอนที่ผมสุ่ม ผมอยากได้คังุยะ shiny มากกว่า เพราะว่าตามที่พูดไปว่าผมอวยนารุโตะมาก แต่พอตอนเนี้ยที่ภาคอยู่ผมเริ่มคิดว่าโอเคเอสคานอร์ผมอาจจะชอบเอสคานอร์มากกว่า อ่ะคือมันได้แล้วไงมันก็ได้จับมันได้สัมผัส คือเอสคานอร์ shiny คือมันแบบตอนวางใส่เกราะแม่งก็เท่แล้ว The One แม่งเท่เข้าไปอีกคังุยะแม่งได้เท่แค่ฟอร์มเดียวคือชุดดำ คือเท่หนึ่งฟอร์มกับเท่สองฟอร์มมันต่างกันนะเว้ย เออ แต่ถามว่าตัวไหนได้ใช้มากกว่าก็ต้องพูดตรงๆว่าคังุยะได้ใช้มากกว่า เพราะเอสคานอร์ผมได้ใช้แค่เอาไป เอ เอฟ เค raid เอ เอฟ เค บอส อีเวนต์ ตอนเล่นปกติผมเล่นเอสคานอร์แค่ เอ เอฟ เค ของหา Family ด่านสุดท้ายของอัปเดตแปด เออ ที่ Family โอกาสออก ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ โอเค หมดแล้วครับ แต่คังุยะคือผมใช้บ่อยเล่นบอส เล่น story พวกเนี้ย เออ ใช้คังุยะบ่อยมาก โอ้ เอาอู้ได้ใช้นี่ ไอ ฮิเซป่ะ ชื่อฮิเอะ สักสักชื่อหนึ่งอะไม่ได้ดูไอ้นี่ด้วย แต่ก็เอาจริงคุ้มแล้ว ชาตินี้กูตายตาหลับแล้วเนี่ย กูได้เอ็กซ์นอ shiny เนี่ย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ตอนนี้ขอไปเครียดก่อนว่ากูจะทำปกยังไงดีให้มันไม่ spoil ยากเลย <laughs> ยากเลยอ่ะ โอเค skin ก็ อ่า ไว้ก่อนแล้วกัน คือ skin ผมอาจจะเก็บเอาไว้ขายแล้วก็สุ่มนอกรอบเอาเพราะว่าคือถ้าให้สุ่มต่อมันก็คงคลิปยาวเกินไปอะเนาะ เออคงไม่ไหว ก็คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ไอเกมยังไม่แก้อีกไอเรื่อง skin แล้วมันค้างเนี่ย หวังว่าน่าจะแก้นะเกม อืม อ๋อใช่ แล้วก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปสุ่ม สองร้อย reroll ย้ำอีกครั้งว่าอย่าลืมมาดูกันด้วย โอเค ปิดคลิปจริงๆละ อย่าลืมกดไลค์ หรือกดแชร์ หรือไม่ถ้าดีเลยคือกด Subscribe จะดีมากๆ ถ้าคุณชอบ หรือถ้าคุณหมั่นไส้ก็สามารถอวดหรือขิงใต้คอมเมนต์ได้ พี่ครับ ผมสุ่ม roll ได้เอ็กคานอเอ่อ shiny เอ่อเรื่องของมึงอ่ะ เออ ใช่ กูไม่สนใจแล้วกูจะมองว่ามึงโม้ด้วย ถ้าไม่มีคลิปให้กูดู โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า กูพูดคลิปนี้มาน่าจะสามสี่รอบแล้ว เมื่อไหร่กูจะ skin เสร็จเนี่ยในนี้เนี่ย คือตอนที่อัดอยู่เนี่ยผมไม่ได้ยืนนิ่งเพื่อให้ผมประกาศปิดคลิปไง ผมก็ทำอะไรเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยๆอ่ะสุดท้ายคือมันลำบากกูตอนนี้เนี่ยกูจะปิดคลิปยังไง เอาเป็นว่าปิดคลิปครับเออหักดิบอย่างนี้เลย